สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ความหมายประวัติความเป็นมาของภาพพิมพ์ครับ ความหมายและความเป็นมาเกี่ยวกับภาพพิมพ์ ความเป็นมาของทัศนศิลป์ประเภทภาพพิมพ์ มีหลักฐานมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 200,000 ปีก่อน มนุษย์โครมันยองเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์แรกที่เริ่มสร้างสรรค์ผลงานศิลปะประเภทภาพพิมพ์ ดังมีปรากฏอยู่ที่ถ้ำลาสโกประเทศฝรั่งเศส และถ้ำอัลตามิราประเทศสเปน เป็นภาพลายเส้นรูปสัตว์นับเป็นหลักฐานของกระบวนการพิมพ์ของมนุษย์เมื่อครั้งสมัยโบราณ ต่อมาชาวอียิปต์และชาวเมโสโปเตเมียรู้จักการพิมพ์ภาพแบบใช้แรงกดประทับบนผิววัสดุที่อ่อนนิ่ม เช่น ดิน ขี้ผึ้ง จากนั้นมนุษย์คิดค้นกระดาษขึ้น จึงได้เปลี่ยนวัสดุรองรับที่เป็นดินหรือขี้ผึ้งมาเป็นกระดาษแทน นับตั้งแต่นั้นมา ภาพพิมพ์ก็ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องทั้งในรูปแบบกลวิธีการพิมพ์ตามวิวัฒนาการของมนุษย์ และความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ งานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง งานภาพพิมพ์กันบ้างนะเจ้าค่ะ งานศิลปะภาพพิมพ์ที่เราจะพูดกันเนี่ยนะ เป็นการสร้างสรรค์ผ่านสิ่งที่เรียกว่าแม่พิมพ์คำว่าแม่พิมพ์นี้เราจะเรียกว่าแบบพิมพ์หรือตัวพิมพ์ก็ได้เหมือนกันนะเจ้าคะ แต่ก่อนเข้าถึงเนื้อหาอย่างจริงจัง เรามาเรียนรู้ความหมายของงานศิลปะภาพพิมพ์อย่างเป็นทางการก่อน เริ่มด้วยหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานของปี 2542 บอกว่าคำว่าพิมพ์หมายถึงการใช้เครื่องจักรกดตัวหนังสือหรือภาพเป็นต้นให้ติดบนวัตถุเช่นแผ่นกระดาษหรือผ้า ถ้ายังไม่เคลียร์เรามาดูพระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์ฉบับ 2550 กันอีกฉบับกันนะเจ้าคะ พระราชบัญญัติระบุว่าคำว่าพิมพ์ หมายถึงทำให้ปรากฏตัวอักษร รูปรอย ตัวเลขแผนผังหรือภาพโดยวิธีการอย่างใดๆ ฟังดูเข้าใจยากไปหน่อย แต่เชื่อเถอะ ความเข้าใจจะค่อยกระจ่างขึ้นเรื่อยๆแน่นอน ตอนนี้ไปก่อนละบาย
การพิมพ์ภาพในประเทศไทยมีมานานแล้ว ดังปรากฏการพิมพ์ภาพบนผนังถ้ำเชิงผาในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งแต่แรกที่อยู่ที่อินเดียคือสีต่างๆมันก็มาจากแต่ละที่อยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่มันเข้าใจเห็นได้ด้วยวัตถุสีเหลืองก็คือมาจากดินเหลืองก็สีเขียวจากใบถั่วนี่แหละลูกสมอได้สีแบบออกเหลืองมัสตาร์ดนะถ้ามันไปโดนกับสารสนิมมันจะกลายเป็นสีดำนะเหมือนได้รู้ไอเดียว่าการย้อมสีธรรมชาติมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยพวกกรดหรือด่างอะไรเงี้ยเริ่มเข้าใจทฤษฎีของการเปลี่ยนสีเลยกลับมาทำให้เราอะลองเพราะเราทำเล็กๆอยู่แล้วใช่ไหมมันก็สามารถทดลองได้ทุกอย่างเลยเราก็จะแบบเอาอันเล็กอันนึงเป็นตัวตั้งลองใส่อันนี้สีใส่อันนี้สีเปลี่ยนสีไปยังไง ก็คือเริ่มจากสิ่งที่เรารู้จักมันก่อนดินไปถ่านเหมือนเริ่มสังเกตไปเรื่อยๆว่าจะเป็นอะไรได้อีกบ้างตอนแรกทำเราก็จะทำในสมุดเนาะอาทิตย์หนึ่งเอากลับมาทุกอย่างกลายเป็นสีน้ำตาลหมดเลยยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอาทำไมกลายเป็นสีน้ำตาลอ๋อมันคงจะทำไม่ได้แต่ก็ยังไม่เลิกล้ม แล้วก็ลองเอาไปทั้งต้มลองใส่แอลกอฮอล์ลองใส่น้ำมัน <laughs> ก็ลองทุกๆอย่างเนอะพยายามลองว่ามันจะทำยังไงให้สีมันอยู่ได้นานจนวันหนึ่งก็มี เพื่อนเขาก็บอกว่าเธอลองไปหาแบบคุณลุงคนหนึ่งสิเขาอะ วาดรูปอยู่แบบตรงท้ายซอยนั่นแหละเขาทำสีธรรมชาติพอไปดูเราก็เห็นคุณลุงมีสีสีเท่านั้นที่สำคัญที่เราเห็นแล้วเราสงสัยก็คือเขาบดบางอย่างที่เป็นก้อนๆแล้วเป็นเหมือนมีความเป็นคริสตัล แล้วเขาก็เอาผงนั้นอะมาโรยใส่ในสีทุกๆสี ทีหลังมารู้ว่ามันอ๋อมันคือตัวยางไม้ที่ทำให้สีไม่ซีดจางหายไป ยางเนี้ยมันเป็นตัว gum arabic อะคุณสอนก็คือจุ่มน้ำลงโดนน้ำแล้วมันก็จะละลาย ได้อีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นการตีความของเราทีหลังแล้วเมื่อทุกอย่างเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันได้สีมาแบบนี้แบบนี้เราก็จะแยกมันว่า pigment น่ะมันก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นตัวได้สีต่างๆมันก็จะมาจาก3แหล่งหลักๆก็คือ1มาจากพืชพืชก็จะเป็นดอกก็ได้ใบก็ได้หรือรากก็ได้แล้วก็มาจากพื้นดินก็คือจะมีดินมีแร่ธาตุอันที่3ก็คือมาจากสัตว์ก็จะเป็นครั่งหรือเป็นแมลงใดๆค่ะอันนี้คือ pigment ก็คืออะไรก็ได้ที่มันได้สีแต่คราวนี้การ save pigment ให้มันอยู่บน แผ่นกระดาษหรือวัตถุดิบใดๆอ่ะอันเนี้ยมันก็จะต้องมี binder มันคือส่วนผสมเพื่อให้มันยึดเกาะเหมือน save สีให้มันอยู่ได้นานกับตัว texture ที่เราใช้จะเป็นกระดาษจะเป็นผ้าหรือจะเป็นแผ่นอะไรก็ได้ พอมันมีสีที่มันขายอยู่แค่แบบถูกแพงอะไรแล้วแต่เกรดเนี่ยมันมาเสิร์ฟให้เราอะเราก็เลยลืมมันว่าอ๋อมันมาจากอะไรสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละเราจะสามารถทำมันเองได้ไหมหรือเราจะพึ่งเครื่องจักรกันน้อยลงกว่านี้ดีกว่าหรือเปล่า
การพิมพ์ภาพคืออะไรนะคะ การพิมพ์ภาพก็คือการประทับรอยของแม่พิมพ์ลงบนพื้นที่ราบ เราสามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การกด การถู หรือว่าการฝนนั่นเองค่ะ แม่พิมพ์ที่เราจะนำมาพิมพ์นะคะ จะต้องมีลวดลายที่ชัดเจน หรือนักเรียนต้องการจะแกะสลักแม่พิมพ์เนี่ยจะต้องเลือกแม่พิมพ์ที่มีลักษณะเนื้อแน่นนะคะ และก็ไม่เหลวค่ะ เพื่อให้ได้ลวดลายของเราได้ชัดเจนที่สุด และก็ออกแบบมาได้สวยงามค่ะ แม่พิมพ์จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ 1. แม่พิมพ์ธรรมชาติ และ 2. แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น แม่พิมพ์ธรรมชาติเราสามารถหาได้รอบๆตัวของเราเลยนะคะ เป็นการนำเอาวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบไม้ ก้านกล้วย ก้านบัว พืชผักผลไม้นะคะ หรือว่าเปลือกไม้มาใช้เป็นแม่พิมพ์นั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ ใบไม้ของเรานะคะ วิธีการเลือกใบไม้เราจะต้องเลือกลักษณะใบไม้ที่มีลวดลายชัดเจน เพื่อให้ได้ลวดลายที่สวยงามนั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะไปเจอขอนไม้เก่าๆนะคะ ที่อยู่ที่บ้านแต่ยังมีลวดลายที่สวยงามอยู่ สามารถนำมาสร้างเป็นผลงานศิลปะได้เหมือนกันค่ะ โดยการนำสีนะคะ มาทาที่ตัวขอนไม้ โดยการใช้สีอะคริลิกหรือว่าสีโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ จากนั้นใช้กระดาษนะคะ วางทับลงไปที่ตัวขอนไม้ และใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ขูดไปที่กระดาษให้ราบเรียบไปกับตัวขอนไม้เลยนะคะ นักเรียนก็จะได้ลวดลายที่เป็นขอนไม้แบบนี้นะคะ สวยงาม อาจจะใส่ไปในกรอบรูปตกแต่งที่ฝาผนังบ้านก็ได้ค่ะ เด็กๆคนไหนที่ชอบช่วยคุณแม่ทำอาหารนะคะ อาจจะเจอผักเหลือนะคะ จากการทำอาหารสามารถนำมาสร้างเป็นผลงานศิลปะลงบนการ์ดอวยพร หรือว่ากระเป๋าผ้าก็ได้ค่ะ และเด็กๆคนไหนที่ชอบทานผลไม้นะคะ ก็นำผลไม้เอามาสร้างเป็นผลงานศิลปะได้เหมือนกัน โดยการเลือกผลไม้ที่มีลักษณะเนื้อแน่น ไม่เหลวนะคะ เพื่อง่ายต่อการพิมพ์และไม่เลอะเทอะค่ะ ก้านกล้วยก็สามารถนำมาสร้างเป็นผลงานศิลปะได้เช่นกันค่ะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายมากๆเลยนะคะ นักเรียนอาจจะสร้างสรรค์เป็นลวดลายต่างๆ ตามจินตนาการค่ะ 2. แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือการนำเอาวัสดุต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะนำมาเป็นแม่พิมพ์นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น แม่พิมพ์กระดาษ แม่พิมพ์ยางลบ หรือว่าแม่พิมพ์โลหะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่พิมพ์กุญแจ หรือว่าใช้แกนกระดาษชำระที่เราไม่ใช้แล้ว ก็นำมาเป็นรูปต่างๆได้ เห็นไหมคะ ก็จะมีรูปดาวหัวใจหรือว่าวงรีนั่นเอง ปัจจุบันนะคะก็จะมีคนนิยมแกะยางลบมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นวัสดุที่หาง่าย เนื้อแน่นนะคะ เหมาะสำหรับการเป็นแม่พิมพ์ นักเรียนก็สามารถนะคะนำแกะสลักเป็นรูปต่างๆได้ ยกตัวอย่างนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นการแกะสลักธรรมชาตินะคะ มีดอกไม้ มีรูปสัตว์นั่นก็คือผีเสื้อต่างๆ หรือรูปที่2นะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน เป็นกาน้ำ ภาพที่3นะคะ เป็นงานสถาปัตยกรรมนะคะ โดยการพิมพ์ภาพเป็นอาคารตึกต่างๆ หรือเลียนแบบธรรมชาตินะคะ แกะสลักเป็นรูปร่างของใบไม้นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะยังสามารถใช้ดินสอนะคะมาประยุกต์ใช้มัดรวมกันแบบนี้และใช้ยางลบที่อยู่ปลายดินสอของเรา รูปร่างที่ออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้เล็กๆนั่นเอง และรูปสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการใช้แม่พิมพ์จากดินน้ำมันค่ะ โดยการใช้ดินน้ำมันนะคะ ปั้นออกมาเป็นเส้นขดก้นหอย และทาสีไปที่ดินน้ำมัน ภาพของเราที่ได้นะคะ ก็จะเป็นภาพเส้นขดก้นหอยค่ะ หรือเราจะใช้ยางนะคะ พันไปที่ดินน้ำมันและนำมาปั๊มนะคะกับสีเราก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้ หรือใช้เชือกก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าลวดลายต่างๆไม่ซ้ำกันเลย อุปกรณ์การทำภาพพิมพ์นะคะ นักเรียนสามารถใช้สีโปสเตอร์ก็ได้ สีน้ำ สีฝุ่น หรือว่าสีอะคริลิกก็ได้ค่ะ 2นะคะ จะต้องมีพู่กันหรือว่าลูกกลิ้ง มาใช้สำหรับทาสีไปลงบนแม่พิมพ์ของเรา และใช้จานสีในการผสมสีค่ะ 4 แก้วล้างพู่กันนะคะ โดยการใส่น้ำลงไปและก็ล้างพู่กันให้สะอาด จะได้นำมาผสมสีใหม่ได้ค่ะ และ 5 นะคะ ผลงานของเราจะออกมาในรูปแบบไหน สามารถลงใส่ที่กระดาษก็ได้ค่ะ หรือเฟรมผ้าใบ หรือกระเป๋าผ้าก็ได้นะคะ การนำเอาเทคนิคภาพพิมพ์นะคะ ไปใช้ประโยชน์ สามารถไปใช้ประโยชน์ได้ที่การ์ดบัตรอวยพรก็ได้ อาจจะเป็นอวยพรวันเกิด หรือว่าการ์ดงานแต่งก็ได้นะคะ หรือใครที่เบื่อเสื้อลายลวดลายเสื้อแบบจำเจ เราก็สามารถออกแบบตามจินตนาการโดยการใช้วัสดุจากธรรมชาติ หรือวัสดุที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะคะ 3 นะคะ อาจจะใช้ที่กระดาษห่อของขวัญใครที่มีวันเกิดนะคะ ใกล้ของเพื่อนเข้ามาแล้ว สามารถนำไปทำเป็นลวดลายบนกระดาษห่อของขวัญ แล้วเอาไปให้เพื่อนก็ได้ รับรองค่ะว่าไม่เหมือนใครแน่นอน การจะสร้างผลงานภาพพิมพ์นะคะ ให้สวย เราจะต้องมีการจัดองค์ประกอบให้สวยงามเช่นกัน ในการจัดองค์ประกอบนั้นก็จะประกอบไปด้วยรูปร่าง รูปทรง เส้น สี และพื้นผิว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่จะทำให้ภาพของเรานั้นสวยนั่นก็คือแม่พิมพ์ค่ะ
ภาพพิมพ์เหรียญจากการฝนสี ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยกระดาษ สีไม้ และเหรียญชนิดต่างๆ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ในลำดับแรกให้หยิบเหรียญขึ้นมา1เหรียญและสีไม้ที่ชอบ จากนั้นก็นำเหรียญไปวางไว้ใต้กระดาษ และกดกระดาษบริเวณตรงเหรียญให้แน่น เริ่มใช้สีไม้ฝนสีลงไปเรื่อยๆ จนเห็นเป็นลวดลายของเหรียญเลยนะคะ เมื่อฝนสีเสร็จแล้ว เราจะมาเพิ่มความสวยงามให้กับผลงานของเรา โดยการระบายสีไม้ไปรอบๆภาพพิมพ์เหรียญจนครบทั้งหมด และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาสร้างสรรค์ภาพพิมพ์จากใบไม้กันนะคะ ทำง่ายๆ โดยให้เด็กๆนำใบไม้จะเป็นใบอะไรก็ได้นะคะ ที่มีขนาดไม่เล็กเกิน และไม่ใหญ่เกิน หาใบไม้ที่เห็นเส้นใยของใบไม้ชัดเจนนะคะ เวลาฝนสีลงไปแล้ว ลายจะออกมาสวยค่ะ วัสดุที่ใช้ก็จะมีใบไม้ มีกระดาษผิวเรียบ และสีไม้ค่ะ เรามาเริ่มสร้างสรรค์กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆ เอาใบไม้ที่หามานะคะ สังเกตที่ใบไม้จะมีด้วยกัน2ด้าน คือด้านบนและด้านล่างค่ะ ซึ่งด้านล่างจะเห็นลวดลายของใบไม้ที่ชัดเจน หลังจากนั้นวางใบไม้ที่เห็นลวดลายชัดเจนขึ้นมานะคะ แล้วเอากระดาษทับ และหลังจากนั้นค่อยๆเอาสีไม้ฝนสีลงไปค่ะ จนเห็นเป็นลวดลายของใบไม้ที่ชัดเจน นักเรียนสามารถไล่น้ำหนักสีได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนฝนใบไม้ใบแรกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนพลิกกระดาษแล้วนำใบไม้ออก และสามารถฝนใบไม้ใบอื่นๆได้เลยค่ะ สร้างสรรค์เป็นรูปต่างๆได้เลยนะคะ ตามอิสระค่ะ
เรียบร้อยครับ ก็จบลงอย่างสวยงามนะครับ ก็จบแล้วสำหรับบทเรียนเรื่องภาพพิมพ์นะครับสำหรับในบทเรียนต่อไปจะเรียนเรื่องอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปครับ